ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภ สำหรับชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกุมชาวราศีสิงห์ชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ทุกราศีเลยไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ เช่นคุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศี พฤษภคุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่หนึ่ง เดือนสาม มีนาคม สองห้าหกห้าคือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้สองวันถึงสามวัน และเกิดหลังได้สองวันถึงสามวันอิทธิพลทั้งหมดก็คือเจ็ดวัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ ดาวยูเรนัสสุรังสีกับดาวทิพย์โคโนส เท่ากับจุดเจ้าชะตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า มีความเคร่งครัดและมีพลังอยู่เต็ม ผู้ถืออำนาจ ผู้ทรงอำนาจด้านธุรกิจ ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาการ คำบัญชาการ อำนาจที่มีขึ้นโดยฉับพลัน สูตรพื้นฐานสำหรับศักยภาพและขุมกำลังอันยิ่งใหญ่ อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมัน ที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ คราวนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ เอ่อ เรื่องงานเรื่องโชคดีนะครับ ทุกราศีเลยนะครับถ้าคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือ ดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ ยี่สิบห้า องศา สามสิบหก ลิบดานะครับ เหตุการณ์นะครับจะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวยูเรนัสกับ ดาวทิพย์โคโนสนะครับ จุด center ตรงนี้เนี่ยได้รับอิทธิพล ของราศีกุม ก็คือดาวยูเรนัส อันนี้ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นก็ตัวเราจะมีเรื่องของ การติดต่อแบบ เอ่อบางคนอาจจะมีการติดต่อชาวต่างชาติ หรือการติดต่อต่างประเทศ หรือการติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน เช่น บางคนทำงานส่วนตัวช่วงนั้นคุณอาจจะ มีลูกค้ามาติดต่อกับตัวของเราโดยที่ว่าเราไม่ได้คาดคิดก็อาจจะรู้จักจากเรา ผ่านทางโลกออนไลน์ หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกมีความตื่นเต้นกระตือร้นบางอย่างที่เกิดขึ้น เช่นบางคนทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะได้รับ การติดต่อหรือข้อมูลบางอย่าง ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราจะต้อง ทำงานนั้นอย่างเร่งด่วน หรือ เราสามารถที่ทำงานนั้นได้อย่างรวดเร็ว อันนี้คือยกตัวอย่างนะ คราวนี้เราก็จะมาดูตรงนี้ครับ เอ่อ ดาวเอ่อ ยูเรนัส ยูเรนัสเนี่ย เขาอยู่ที่ค่าองศาสี่องศาราศีเมษสี่สิบสองลิบดา ซึ่งได้รับอิทธิพลของ เอ่อ ราศีพฤษภ ราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงิน อันนี้ก็เป็นโอกาสที่คุณอาจจะได้เรื่องของผลประโยชน์ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรก ผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆ ก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวง Uranian ช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนเอ่อออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ย ผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ย ไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่อง คุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหม หรือว่าบางคนทำธุรกิจ ไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง แล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมด เพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวง Uranian เนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะ ผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอน เพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสามหมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะเช่น ดาวศุกร์เดินยังไงฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจรคือไอ้พวกเนี้ยไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวอะไรพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่าเออมันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวง Uranian ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก สามหมื่น จ่ายหมื่นหนึ่ง หมื่นห้า อย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวง Uranian เป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียนครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังก็สอนดวง Uranian เนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสามก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่นแบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิวๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก เช่นบางคนอาจจะได้งานบางคนอาจจะได้ความสำเร็จสิ่งที่รอคอยบางคนอาจจะ มีเรื่องของเอ่องานชิ้นใหม่ที่เกิดขึ้นหรือว่า เราอาจจะทำงานบางอย่างที่ประสบความสำเร็จ แบบที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน คราวนี้เนี่ย เราจะมาดูตรงนี้นะมัน มันจะมีตรงเนี้ย เอ่อไฮไลท์เนี่ย คือ ดาวที่โคจรจริงวงนอกเนี่ยมันจะมีจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก ทีนี้ Ascendant เนี่ยเขาอยู่ที่สี่องศาราศีเมษาลุดาซึ่งค่าองศาเนี่ยมัน มันเหมือนแบบ ทับกันพอดีกับ ดาวยูเรนัส ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าคุณอาจจะมีความสำเร็จในเรื่องของงานเรื่องของเงินผลประโยชน์บางอย่างที่เกิดขึ้น มันจะมาแบบรวดเร็ว แล้วก็ ผลประโยชน์ที่ได้เนี่ย จะเป็นเรื่องของ ดาวศุกร์ก็คือ เพราะว่า ดาวยูเรนัสเนี่ย กับจุดเจ้ารา Ascendant เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่สอง ซึ่งเรือนตาที่สองก็คือราศีพฤษภก็คือการเก็บออมการคัดสรร เรื่องผลประโยชน์บางอย่างที่คุณอาจจะได้รับ เช่นบางคนอาจจะได้งานที่ดีอาจจะมีลูกค้ามาซื้อของคุณหรืออาจคุณอาจจะขายของได้หรืออาจจะเป็นผลประโยชน์บางอย่าง ในเรื่องของเงิน หรือบางคนก็แบบเออฉันก็ ไม่ได้ทำเอ่อธุรกิจอะไรฉันก็อยู่บ้านหรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กรก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ เรื่องของความสำเร็จบางอย่างเรื่องของเงินก็ได้อาจจะ คือคุณจะได้ผลประโยชน์ก็ได้ คือบางคนอาจจะแบบว่าอืมฉันก็อยู่บ้านตกงานเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ย ฉันจะไปได้ผลประโยชน์อะไรเงินอะไรฉัน มันก็ไม่ได้มีใครรู้จักฉันอะไรเงี้ย มันก็อาจจะหมายถึงว่าสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เออเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ได้แปลว่าเงินอย่างเดียว แปลว่าความรักก็ได้แปลว่าความสุขใจก็ได้ เช่นบางคนอาจจะแบบทำบางสิ่งบางอย่างเสร็จ แล้วมีความรู้สึกสบายใจอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันเป็นโครงสร้าง เป็นโครงสร้างทิศทางที่ดี เนี่ยพอ Ascendant กับ ดาวยูเรนัสเนี่ยค่าองศาเนี่ยมัน มันอยู่เรียกว่าทับกันพอดีเลย เนี่ย ค่าองศาศูนย์องศาบวกลบไม่เกินหนึ่งองศา แล้วก็อยู่เรือนตาที่สองด้วยอันนี้เป็นการตอกย้ำแล้วก็ ถ้าเราจะลงรายละเอียดที่ที่เข้มข้นขึ้นมาอีกเนี่ย ก็สามารถที่ตีความหมายว่า คือดาวยูเรนัสกับ Ascendant เนี่ยให้อยู่ในราศีเมษราศีเมษก็คือ ดาวอังคารนั่นคือกิจกรรมที่มีการเกิด การเกิดขึ้นที่ใดๆก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่จะเข้ามาหาเราเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง ที่ทำให้เราแบบพึงพอใจแบบนี้ ก็สามารถที่แบบ แบบตีความหมายแบบในลักษณะแบบนี้ได้ แล้วแล้วเราจะมาดูนี้ต่อ ดาวทิพย์โคโนส เดี๋ยวผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์โคโนสให้คุณฟังเพราะว่ามันสำคัญเหมือนกัน คือว่ามันเป็นโครงสร้างของสมการ เอ่อโคโนสเนี่ยก็คือ เป็นความหมายแปลว่าสูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือกว่าสิ่งทั่วไป ที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหารความหมายทั่วไป ผู้ใหญ่ หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศ สิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่ การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่ง ซึ่ง เอ่อ ค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่สิบหกองศาราศีกรกฎสามสิบลิบดา กรกฎได้คือจุดเจ้าตาจันทร์ของที่เราจะได้ก็หมายถึงว่าคุณจะได้ของที่คุณถูกใจเช่น คุณอาจจะได้งานชิ้นใหญ่คุณอาจจะได้เงินผลประโยชน์ก้อนใหญ่บางอย่างหรือบางคนอาจจะ ได้ในลักษณะของ เอ่องานที่คุณทำอาจจะแบบ มีความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาชุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ เอ่อคุณอาจจะมี การติดต่อกับ คนที่เรามีความรู้สึกว่า เอ่อ อาจจะเป็นหัวหน้าหรืออาจจะเป็นหน่วยงานบางอย่าง เอ่อสังคมบางอย่างที่มันเติบโตขึ้น เป็นความก้าวหน้าที่ เราสามารถมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอย่างเงี้ย สามารถแปลแปลความหมายแบบนี้ได้ แล้วก็ ที่ไฮไลท์เนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จุดที่มันศูนย์สี่เนี่ยดาวที่อยู่ตรงข้ามวงนอกในการโคจรจริงวันนั้นเนี่ย ก็จะมีจุดเจ้าตาโหนดโหนดก็คือความสัมพันธ์ คือความสัมพันธ์กับคนที่เราสนิทคุ้นเคย เช่นอาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าเจ้านายเราเอ่อเอ่อเจ้านายคนที่เราพบหน้าบ่อยๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะอธิบายได้ว่า ไอ้ความสำเร็จที่คุณได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ เกิดจากคนที่เขาไว้ใจเราอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าโหนดนี่คือความสัมพันธ์แล้วก็ คือคือจุดมันเป็นจุดเจ้าตาที่มันเอ่อเรียกว่าค่าองศามันทับกันเลยศูนย์องศา กับจุดที่มันศูนย์องศาตรงเนี้ย ซึ่งมันจะมีลักษณะของ ความเชื่อใจเช่น เอ่อคนเอางานมาให้คุณเขาก็เชื่อใจคุณหรือว่าหน้าที่บางอย่างที่คุณได้รับเนี่ยที่มันเติบโตขึ้นนะ คุณอาจจะแบบทำงานประสบความสำเร็จ ก็จะเป็นสิ่งที่ เหมือนแบบ ต่อไปคนก็เชื่อมั่นในตัวคุณ หรือ คุณอาจจะแบบทำแล้วแบบ มีลูกค้าแบบ ถูกใจเราผลงานเราเป็นที่โดดเด่น ทำงานถูกใจ ในลักษณะที่คุณเองก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝัน เพราะว่าอิทธิพลของดาวอยู่ในนั้น อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวก คราวนี้เนี่ย เราจะมาดูตรงนี้เอ่อเมริเดียนนะเมริเดียน เมริเดียนเนี่ยความหมายมันจะแปลว่าอย่างนี้ เอ่อคุณสมบัติ ที่ผมอ่านตอนแรกเลยดีกว่าอ่ะจิตเมริเดียนแปลว่ามันคือจุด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 เจ้าตาที่สำคัญนะ แปลว่าจิตของเจ้าชะตาสิ่งที่เรียกว่าตัวกูเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในดวงชะตา ในใจความฝัง ความฝังใจในด้านจิตและสังคมแปลว่านาทีแปลว่าขณะ ซึ่งความหมายทั่วไปจะแปลว่า คุณสมบัติและประสบการณ์ทางด้านจิตใจ การดิ้นรนไปสู่ความสูงส่งของชีวิต ไปสู่ความสว่างของตนเอง ความคิดเห็นทางด้านสังคม อาชีพการงานตำแหน่ง ซึ่งมันมีคำว่าอาชีพการงานตำแหน่งเนี่ย คือแล้วเมริเดียนเนี่ยเขาอยู่ในราศีกันย์ก็คือดาวพุธแล้วค่าองศาที่เขาอยู่เขาอยู่ราศีพฤศจิก ก็คือดาวอังคารก็คือกิจกรรมที่มีเรื่องของการติดต่อหรือการเดินทาง อันนี้ก็สามารถตีความหมายคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน หรือเป็นเรื่องความสำเร็จบางอย่างที่เกิดเกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วก็เมริเดียนอยู่เรือนตาที่เจ็ด ซึ่งเรือนตาที่เจ็ดก็จะหมายถึงเรื่องคู่ค้า คู่ครองกิจกรรมที่เรามีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างที่เติบโตขึ้น อันนี้เนี่ยมันก็ เรียกว่าจะเป็นเป็นทิศทาง ทิศทางที่ดีแล้วก็แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเข้ามาเนี่ย โหนดความสัมพันธ์เนี่ย เขาทำมุมสี่สิบห้าองศากับดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสคือความไม่ทุกเวทนาการช่วยเหลือ อาชีพฮาเดสเช่นหมอพยาบาลทหารตำรวจครูเอ่อคนซ่อมวิศวกรอย่างเงี้ย คนทำอาหารกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ซึ่ง อันนี้สามารถที่ตีความหมายได้ว่า ดาวทิพย์ฮาเดสอยู่ที่เก้าองศาราศีกรกฎห้าแปดลิบดา อยู่พิกัดของราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็สามารถแปลความหมายว่าคุณอาจจะ เข้าไปช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างหรือแก้ปัญหา บางสิ่งบางอย่างกับ คนที่เขารอคอย สิ่งที่คุณ เข้าไปทำให้มันดีขึ้นเช่นคุณอาจจะไปแก้ปัญหาบางอย่างที่ยากๆทำแล้วลูกค้าพึงพอใจ หรือกิจกรรมบางอย่างที่คุณสามารถแก้ปัญหาได้ ก็คือแบบเหมือน เหมือนแบบว่าเราเราทำแล้วแบบ ทำแล้วมันประสบความสำเร็จอ่ะ เพราะว่าอิทธิพลของดาวทิพย์โคโนสอย่างอย่าง สมการใน ใน โครงสร้างนี้ ก็คือแก้ปัญหาที่ยากๆแล้วมัน มีความสำเร็จที่เติบโตซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นทิศทาง ทิศทางที่ดีทิศทางที่บวก เรื่องของงานเรื่องของเงินที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ